สวัสดีเหล่า Baby Lovely และคุณผู้ชมทุกท่านเลยนะครับ วันนี้อยู่กันในเกม League of Legends Wild Rift ห่างหายจากเกม MOBA ไปนานเลยนะครับ คิดถึงโคตรโคตรตอนแรกผมก็ชั่งน้ำหนักใจอยู่ว่าผมจะกลับมาเล่น อาร์ วี หรือว่าจะลองไปเล่น Wild Rift ที่ตัวผมเองนั้นก็สนใจอยู่มากไม่น้อยเหมือนกัน แต่ด้วยการมาถึงของซีรีส์ Arcane ที่มาแรงมากๆจนติดชาร์ตอันดับหนึ่งของ Netflix จึงทำให้เราตัดสินใจได้ไม่ยากเลยว่า Wild Rift เนี่ยแหละคือ MOBA ที่เราจะยึดเหนี่ยวจากกับมัน เนื้อเรื่องโดยย่อๆของ Arcane นะครับจะเซตอยู่ในเมือง สอง เมืองที่ชื่อว่า Piltover กับเมืองซอน Piltover นะครับจะเป็นเมืองที่มีวิทยาการที่ล้ำหน้ามากๆนะครับสามารถดึงพลังเวทมนต์ออกมาใช้ได้จากไอ้ก้อนหินอะไรไม่รู้ป่ะลืมชื่อไปแล้ว ส่วนเมืองซอนก็จะเป็นเมืองที่อยู่ด้านล่างของ Piltover นะครับเป็นเหมือนสลัมโอ้โหพูดแล้วคิดถึง Final Fantasy เจ็ดขึ้นมาเลย โดยเราจะได้ตามดูการผจญภัยของเด็กน้อยทั้ง สี่ ที่เกิดอยู่ในเมือง สอง เมืองนี้ และหนึ่งใน สี่ นั้นก็จะมี Jinx ด้วยที่เราจะมาเล่นกันในวันนี้นะจ๊ะนะจ๊ะมึงซีส่วนเนื้อเรื่องเต็มๆนั้นจะเป็นอย่างไรก็สามารถไปติดตามกันได้ที่ Netflix นั่นเองนะครับ เราเองก็ยังไม่ได้ดูเลย <laughs> เดี๋ยวเรามาทำความเข้าใจกับตัวละครกันนิดหนึ่งนะครับ Jinx นะครับจะเป็นแชมเปี้ยนที่อยู่ในตำแหน่งของ Marksman หรือว่า carry ที่เรารู้จักจากเกมอื่นมา เธอเป็น hyper carry ที่ค่อนข้างเล่นลำบากมากๆนะครับในช่วงต้นเกม แต่พออยู่ในช่วง late game แล้ว Jinx จะเป็นตัวหนึ่งที่สร้างความปั่นป่วนเป็นอย่างมากเลยนะครับ ประวัติโดยคร่าวๆของเธอนั้น เธอเป็นอาชญากรสาวที่สติไม่ค่อยจะดีเท่าไหร่นะนะ เธอมักจะชอบกลั่นแกล้งและสร้างความปั่นป่วนให้กับชาวเมืองพิโทเวอร์อยู่เรื่อยไป ผมว่า Jinx เนี่ยก็เปรียบเสมือนเป็นโจ๊กเกอร์ที่อยู่ในโลกของ LOL เลยนะครับ มีคนบอกไว้ว่าตอนเด็กๆนั้นเธอเป็นเพียงเด็กน้อยวัยใสไร้เดียงสาคนหนึ่งนี่เอง ไม่มีใครทราบแน่ชัดว่าเธอโตขึ้นมาเป็นแบบนี้ได้ยังไง ไม่รู้อะไรกันที่ทำให้เด็กน้อยวัยใสในวันนั้น กลายมาเป็นอาชญากรสาวในวันนี้คำถามเหล่านี้เราอาจจะได้คำตอบในซีรีส์ของ Arcane ก็เป็นได้ เพราะฉะนั้นอย่าลืมไปดูกันนะครับ มาเล่าถึงความสามารถของเธอกันเลยดีกว่า และผมขอเริ่มกันไปที่สกิลติดตัวของน้อง Jinx เลยนะครับ สกิลติดตัว Get S S S การโค่นล้มแชมเปี้ยนหรือป้อมปราการที่ Jinx เคยทำความเสียหายเอาไว้ใน สาม วินาที จะทำให้ Jinx นั้นเข้าสู่สถานะตื่นเต้น และได้รับความเร็วขึ้นที่ หนึ่งร้อยห้าสิบเปอร์เซ็นต์และจะค่อยๆลดลง และได้รับความเร็วโจมตีเพิ่มขึ้นอีก สิบห้าเปอร์เซ็นต์เป็นเวลา หก วินาที ถือว่ามีประโยชน์มากๆเลยนะครับใน teamfight บางทีโดนๆอยู่เงี้ยสามารถพลิกกลับมาชนะได้เลยนะครับถือเป็นการ buff ที่มีประโยชน์เป็นอย่างมากประโยชน์เลยนะ <laughs> สกิลที่หนึ่ง Switcheroo สกิลนี้มันจะมี สอง โหมดนะครับ เป็นโหมดปืนกลและโหมดปืนใหญ่นะครับ เป็นบาซูก้ายิงตุ้มตุ้มตุ้มอะมาดูกันที่โหมดปืนกลกันก่อนนะครับ การโจมตีปกติจะได้รับโบนัสความเร็วโจมตีเพิ่มขึ้น สาม วินาที สามารถทับซ้อนกันได้สูงสุดถึง สาม ครั้งนะครับ โบนัสสูงสุด สามสิบเปอร์เซ็นต์ส่วนโหมดปืนใหญ่นะครับ กระสุนที่ยิงออกมาจะเป็นกระสุนปืนใหญ่บาซูก้ายิงแบบตุ้มตุ้มตุ้มพออยู่ในโหมดนี้แล้วนะครับ จะได้รับระยะการโจมตีที่เพิ่มขึ้นอีก เจ็ดสิบห้า หน่วยนะครับ ก็คือยิงไกลขึ้นนั่นเอง และกระสุนระเบิดของเขานะครับจะสร้างความเสียหาย หนึ่งร้ ร้อยสิบเปอร์เซ็นต์แก่ศัตรูที่อยู่โดยรอบ เหมือนตัวข้างๆจะโดนสะเก็ดระเบิดนะครับ <laughs> เลยเจ็บกว่า โดนเป็นร้อยสิบเนี่ยและการยิงในโหมดปืนใหญ่จะเสีย mana ด้วยนะครับ ซึ่งเสียเยอะมากด้วย ฉะนั้นต้องดูจังหวะในการใช้ดีๆนะครับอย่าใช้มั่วซั่วเด็ดขาด ไม่งั้นจะไม่เหลือ mana ใช้เลยนะครับ สกิลที่สอง Zap ชื่อสั้นๆ แต่ได้ใจความมากๆเลยนะครับ ใจความอะไรวะหมายถึงโดนใจนะฮะ มันแซบอะนึกออกไหมสกิลนี้นะครับจะเป็นการยิงกระสุนพลังพิเศษ สร้างความเสียหายกายภาพแก่ศัตรูตัวแรกที่โดน เปิดเผยตำแหน่งและ slow สามสิบเปอร์เซ็นต์เป็นเวลา สอง วินาที ส่วนตัวแล้วผมชอบสกิลนี้มากๆเลยนะครับ เพราะว่ามันสามารถเหนี่ยวศัตรูไม่ให้สามารถที่จะหนีเราไปได้ง่าย ๆ อะไรอย่างเงี้ยหรือบางสถานการณ์ที่เราจำเป็นจะต้องหนีแล้วก็สามารถยิงเข้าไปจวกหน้าเพื่อทำการ slow ให้เขาวิ่งมาตามเราไม่ทันได้นะครับสกิลที่สาม Flame Compass สกิลนี้จะเป็นการโยนกับดัก สาม ลูกลงไว้บนพื้นนะครับ และมันจะระเบิดหลังผ่านไปสักพักหนึ่ง แต่ถ้าเกิดมีแชมเปี้ยนฝั่งตรงข้ามเดินมาติดนะครับ มันจะทำการ stun เป็นเวลา หนึ่งจุดสาม วินาที และสร้างความเสียหายเวทให้ด้วยนะครับ เอาไว้ขัดแข้งขัดขาตอนเวลาที่ศัตรูกำลังจะหนี หรือว่าตอนเวลาที่เราหนีนั้นเราก็สามารถวางขวางหน้ามันไว้ได้นะครับ มาถึงสกิลที่ สี่ สกิล Ultimate อันนี้จะค่อนข้างยาวนิดหนึ่งนะครับ Super Mega Death Rocket อันนี้เราบอกเลยโคตรเท่ เพราะมันจะเป็นการยิงจรวดยักษ์ไปในทิศทางที่เราต้องการ และสามารถไปได้จนสุด map เลยถ้าเกิดไม่ชนอะไร และเมื่อมันพุ่งไปชนกับแชมเปี้ยนตัวแรก มันจะสร้างความเสียหายอย่างรุนแรง และตัวที่อยู่โดยรอบก็จะโดน damage ไปด้วย แปดสิบเปอร์เซ็นต์เพราะฉะนั้นถ้าเกิดเรายิงไปและทำ damage ได้ หนึ่งร้อย ตัวที่อยู่ด้านข้างก็จะลบไป แปดสิบ ก็มันแล้วแต่พลังชีวิตที่เสียไปของศัตรูตัวแรกที่โดนด้วยนะครับ ภาพรวมสกิลของ Jinx ก็ประมาณนี้แหละครับ ถ้าเกิดเราเอา Jinx ไปเล่นในเลนดูโอนะครับ ผมว่าเราควรจะออกไอเทมที่มันมีผลแก่ศัตรูที่อยู่โดยรอบด้วย เพราะว่าดูจากสกิลของ Jinx เนี่ย มันเอื้ออำนวยมากๆสำหรับผู้เล่นสายนี้เลยนะครับ แต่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 ถ้าไม่อินดี้มันจะใช่เราล่ะครับ ใครจะเอาไปเล่นดูโอวันนี้เราจะเอา Jinx ไปป่ากันนะครับ <laughs> วันนี้ถือเป็นการเปิด playlist Wild Rift อย่างเป็นทางการของช่องเราเลยนะครับ ชื่นชอบยังไง หรือต้องติตรงไหนก็สามารถคอมเมนต์บอกกันได้นะครับ ฟังมาจนถึงขนาดนี้แล้วยังไม่กดไลค์กันอีกหรือในเรื่องเราไปกดไลค์และกด subscribe ให้กันหน่อยนะครับ subscribe บอสใส่ใบมะกรูดโอ้โหลิ้นพันกันไปหมดแล้ว ไปเข้าเกมกันเถิด let's go เอาละครับตอนนี้เราก็ไปอยู่ในเกมเป็นที่เรียบร้อยนะครับแน่นอนวันนี้เราจะมาเล่น Jinx กันนะครับผมหยิบคู่มาพร้อมกับ Smite เลยนะครับเพราะว่าวันนี้เราจะเอา Jinx มาป่ากัน บอกกันนะว่าเราเป็นผู้เล่นใหม่นะครับเพราะฉะนั้นข้อมูลอะไรต่างๆ เราก็อาจจะยังไม่ทราบนะครับเรื่องของ rune อะไรเงี้ยเราก็ยังไม่รู้เลยว่าควรจะใส่อะไรดีนะครับส่วนเซตไอเทมนะครับผมจะมาดูตรงที่อันดับสูงสุด สาม คนของเซิร์ฟนะครับว่าเขาใช้อะไรแล้วก็ก๊อปเอาของเขามาใช้ นี่แหละความลับผมกัปตัน <laughs> คือเรายังไม่ช่ำชองไงก็เลยเอาของคนอื่นมาเป็นแนวทาง มาดูกันซิว่าจะรอดไหมโอ้โหเอาว่ะวับเข้า Wild Rift กัน โคตรเท่ อือหือดูคือเรื่องของตัวละครโอ้ทำไมฝั่งตรงข้ามมันดูถึกๆจังเลยวะ <laughs> คือผมยังดูตัวละครไม่เป็นนะครับ ว่าตัวไหนมันอะไรไงนะครับ แบบว่าตัวไหนมีความสามารถอะไรบ้าง คือผมยังไม่รู้จริง เพราะวันนี้เป็นวันที่ผมกับ <laughs> เพิ่งจะเล่น Wild Rift นะครับ ยังไงก็ฝากด้วยนะครับไก่ยังไงก็อย่าเพิ่งว่ากันเด้อ <laughs> ใครที่มีความรู้สำหรับเกมนี้สามารถพิมพ์ลงไปด้านล่างเพื่อบอกต่อกันได้นะครับ คอมเมนต์ทิ้งไว้เลยนะฮะโอ้โหมาครับช็อตนี้ เข้าสู่ Wild Rift กันที่เรียบร้อย โอ้โห แล้ว Jinx คือแบบเท่มาก นี่แหละตัวละครในดวงใจ แต่มีสิ่งหนึ่งที่ผมอยากจะนำเสนอมากคือท่า warp ดูดิ <laughs> ขี่บาซูก้ากลับบ้านปูปึ้ม เท่จัดๆ แค่นี้แหละพอใจละ <laughs> เข้าป่ากัน เท่าที่เราสังเกตมานะครับ ผมเพิ่งจะได้รู้ว่า buff ของเกมนี้นะครับ buff ฟ้าหรือ buff แดงอะไรเงี้ยมันจะเกิดในวินาทีที่ สิบแปด นะครับ แล้วเราสามารถตีมาได้จริงๆก็คือวินาทีที่ ยี่สิบ นะครับ เดี๋ยวขอลากเอามาตีในพุ่มดีไหม ผมไม่แน่ใจว่ะกลัวโดน invade มากเลย คือเพราะถ้าโดนมาเนี่ยก็คือ ยากมากเลยนะ เราไม่มีโรมมิ่งมาคอยช่วยเลยนะไม่มี support มาช่วยกันเลยเนี่ย ตีคนเดียวก็ได้อยู่แหละ แต่สิ่งที่น่ากลัวคือ invade <laughs> ฝากวอร์ดทิ้งไว้ก่อนแล้วกันนะครับ เดี๋ยวผมจะอัพ skill สองนำเลยนะ ผมไม่รู้ว่าควรจะอัพอันไหนก่อน แต่ว่าเท่าที่เล่นมาผมว่า skill สองน่าจะมีประโยชน์สุดแล้วใน fight อะนะ ตอนนี้เพื่อนเราเก็บไปที่เรียบร้อย ตัวหนึ่งใช่ไหมหรือสองวะ ตายไปซะ ไอ้เต้าคางคก ดูดิตี creep ป่าแค่สองตัว <laughs> เลือดแทบหมดหลอดอะ มา อุ้ยข้างบนเหมือนจะมีประเด็นแล้วครับช็อตนี้ เปิดเลยปะล่ะ เปิดเลยปะล่ะหนุ่ม อย่างไรสิ Jinx โหโดน ตอนนี้ต้องได้แล้วล่ะสักตัวหนึ่งสวยเพื่อน เดี๋ยวไปเอาโอ้โหตัวนี้ปางตาย โอ้โห บอกว่าตอนนี้ไฟในใจมันพุ่งพล่านและร่านอยากจะเข้าไปเอาไปในป้อมทำไมป้อมเกมนี้มันแลดูน่ากลัวน่ากลัวนะโอ้โหโดนไปเม็ดหนึ่งปางตายอ่ะตะกี้เนี่ยเฮ้ยสวยจัดเลยไปเลยเพื่อนสักหน่อยไหม โอ้โหเหมือนเพื่อนเราจะยังไม่กล้าเท่าไหร่นะมันอยู่ใกล้ป้อมไอ้ตัวนี้มันสามารถดึงเราเข้าได้ไหม มันเพื่อนอยากจะกลับไปออกของแล้ว เราขอกลับด้วยแล้วกัน ตรงกลางเหมือนจะโดนกดอยู่หรือเปล่านะเพื่อน เดี๋ยวเราไปช่วย ขอของแป๊บนึง ไหว ดูสถานการณ์ตอนนี้เพื่อนโดนกดหนักมาก เรามาเพื่อน มามาถึงแล้วยังไงสิใครมากดเพื่อนเราออกไปตอนนี้นะ skill สองเนี่ยบอกเลยอัพรัวๆมีประโยชน์มากๆนะฮะ คือโดนแล้วคือจะ slow มากเลยมีประโยชน์ใน teamfight จะจัด แต่ ผมยิงไม่ค่อยโดนเท่าไหร่นะไม่รู้อัพมาจะมีประโยชน์หรือเปล่าอุ้ยสวยเพื่อน อีตัวอะไรวะน่ะทำไมมันเก็บได้รัวๆเลยอะ เก่งโคตรเลยเพื่อนเรา อูป้าบัตเท่า double kill ไม่โดน ให้ตายเถอะ ยังไงสิอาลีอุ้ยอุ้ยเดี๋ยวเดี๋ยว อุ้ย อุ้ยอะไรอ่ะ โอ้โหติดสถานะหลงไหล ยิงเช็คไปนะครับขอกลับเข้าป่าซะหน่อยหนึ่งเป็น jungle เราต้อง อ่า <laughs> ประหยัดเก็บ creep ก่อนนะ เรียบร้อยแอต้า buff แดงเพื่อนทิ้งกลางไปไปที่เรียบร้อยเนี่ยเหมือนเขาจะไปเติมไฟด้านบนนะครับแต่เรายังไปไม่ได้ mana ก็ไม่มีแต่ว่าต้องเคลียร์กลางให้ได้ก่อนนะนะ ด้านล่างก็เหมือนจะมีประเด็นแต่ว่าเหมือนจะมีเพื่อนวิ่งไปแล้วนะครับไม่ต้องห่วง โอ้โหมันยิงเช็คมาอุ้ยสวย double kill โอ้โหดูดิมันจบ fight ได้แบบง่ายมากเลยอะทีมเรา โคตรเก่งขอว่าฟ้าก่อนละกันนะ ใครอยากบวกก็บวกกันไป แต่ตอนนี้ถ้าเกิดเราขาด mana ชีวิตเราไม่เหลือแน่ สำหรับใครที่อยากเล่นด้วยกันก็โหลดเลยครับใน App Store และ Play Store มีทั้งสองแพลตฟอร์มเลย add มาชวนกันเล่นได้นะครับมาแบกด้วย <laughs> Hi อลิเป็นยังไงสบายดีหรือเปล่าโอ้โห เหมือนเขาอุ้ยอุ้ยอุ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวใจเย็นเอาไปหนึ่งเม็ด skill ไทยอุ้ยอย่างไรสิเอาได้นะอย่างเงี้ยโอ้โหเธอโลจะจัดเลยนะเพื่อนอย่ามาห้าวกับเราอย่างนี้เอาไปอีกหนึ่ง skill โอ้โหไม่โดน ulti เปิดไปเลยปะล่ะยังไงอุ้ยเดี๋ยว เฮ้ย มันเกิดอะไรขึ้นวะน่ะพวกควรจะได้นะตะกี้เนี้ยโอ้โหโดนตันก่อนนะปุ่งแชะปุ่งดันรัวๆดันรัวๆไม่สนอู้จริงจริงอยากจะมีเรื่องงั้นเหรอโอ้โหอย่ามาใกล้เรานะครับขอป้อมหน่อยแล้วกันยังไงบอกเลยดิเพื่อนช็อตนี้โอ้โหเพื่อนเปิดได้สวยมากไอหมอนี่แหละมันคือตัวแบกของทีมจัดเลยจัดเลยหนุ่มเดี๋ยวเราคอย support ตรงนี้ให้โอ้โหโดนโดน โดนสกัดดาวรุ่งโอ้โหสวยเพื่อนโอ้โห double kill ไปเลย กูคือ jungle แต่กูได้แค่ assist สุดยอดจริงๆขอกลับบ้านไปออกของก่อนแล้วกัน ขี่บาซูก้ากลับบ้านเป็นไงเอาว่ะช็อตนี้หมอนี่ไม่เหลือแน่อย่างนี้ไม่เหลือแน่นอนโอ้โห ulti ไปหนึ่ง skill ไทยไม่โดนใครเลยครับช็อตนี้มาโอ้โหอลิมา ได้จังหวะแก้แค้นแต่ก็ยังได้แค่ assist อยู่ดีเอาไปอีกหนึ่ง skill อุ้ยอุ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวยาโอ้โหมันดึงเราเพื่อนโอ้โหช่วยเราที <laughs> มี creep รถถังอยู่ตัวหนึ่งเรียก creep ไม่ได้เกมนี้เขาเรียก minion ใช่ไหมโอ้โหแต่ว่า <laughs> ช็อตนี้ โอ้โหเพื่อนโอ้โหมึงยังมีกระจิตกระใจวะไม่เอาเลยเหรอเพื่อนโอ้โหโดนกูโดนแล้วเพื่อนมาช่วยหน่อยเออสวยอย่างนั้นแหละเออเพียงเข้ามาช่วยฉันว่ะเพียงเข้ามาช่วยฉันสวยได้มาตัวหนึ่ง <laughs> assist อยู่ดี เว้ยเอ้ยไอตัวนี้ยังได้อีกเพื่อนจัดไป จัดไป ใครให้เดี๋ยวใครให้งามๆเลยโอ้โหไม่โดนอีกเลยโอ้โหถ้า creep ไปบางตะกี้นี้เราได้ kill มาแล้วนั่นแหละ สวยโอ้โหเพื่อนกูตายเพื่อนกูตายกูอยู่ๆต่อไปแล้วครับผมกูวิ่งแล้วครับจอดนี้ <laughs> อุ้ย Jinx จิงโอ้โหอย่ามา วางกับดักที่มันเลยเหยียบอย่างนั้นแหละไม่แหลกเราหรอกฮะมาแล้วเหมือนเพื่อนเราต้องการจะเอามังกรกันมากๆเลยนะครับเปิดไปที่เรียบร้อยคือเราต้องตามใจเพื่อนคนนี้นะครับเหมือนเขาเป็นตัวแบกของทีมไปแล้วอะ และด้านบนเหมือนจะ มีประเด็นนะครับก็ไล่ creep เข้าป้อมเราแล้วอะยังไงอ่ะเพื่อน เราขอกลับไปกันก่อนแล้วกันนะ <laughs> ไม่ได้ว่าป้อมสำคัญกว่า มา อย่างไรสิไอตัวนี้มันคือตัวอะไรวะน่ะโอ้โหมันหมุนติ้วเลยอะตะกี้เนี้ยโอ้โหแล้วคือข้างบนอย่างไรสิได้ไหมล่ะเพื่อน Jinx โอ้โห เสียท่า โดนสวนโอ้โห shutdown ด้วยไม่รู้มีผลมากแค่ไหนนะครับสำหรับเกมนี้เวลาเรา shutdown แต่ว่าใน อาร์ โอ วี นี่คือใครเก็บ shutdown นี่คือรวยเลยนะไอ้น้องบัฟฟ้าครสเข้าไปครสเข้าไปครสเข้าไปโอ้โหเหมือนความเร็วจะเริ่มแบบเพิ่มขึ้นว่ะเอาว่ะช็อตนี้ดูความคล่องตัวนี่สิครัชให้ตายเถิดมันจะถูกใจเราเหลือเกินยังไงอลิเธอ โอ้ยโอ้โหติดสลาแล้วอะไรเราต้องการจะแก้แค้นเธอมากๆหยุดเดี๋ยวนี้ตาย โอ้ยนิดเดียวสองนาฬิกาฟาเรนไฮต์โอ้โหมัน warp อีก เวรกรรม mobility สูงเหลือเกินมาดันเลยเพื่อนโอ้ยเดี๋ยวจะคิดยังไงสวยเพื่อนขายได้สวยมากสุดยอดโอ้โหหมอนี่ทำไมพลังงานมันสูงขนาดนี้มันตัวเวทใช่ไหมสวยเหมือนจะได้ป้อมมาฟรีหนึ่งตัวหนึ่งตัวอะไรวะหนึ่งป้อมเฮ้ยจัดมาได้หนึ่ง kill อ้าว เอาไม่ใช่เราเหรอที่ได้เมื่อกี้เนี่ยโอ้โหเป็นกรรม งั้นกูไม่เอา kill แล้วกูเอาแค่ assist ก็พอแล้วเกมเนี้ย <laughs> เวทไม่ต้องไปห่วงเรื่อง kill เลยฮะเป้าหมายคือเราคือป้อมใช่ไหมเออ จบป้อมได้ก็พอแล้วแหละ เรียบร้อยได้บาแลกมาฟรีเราจะต้องเก็บป้อมให้ได้ไวที่สุดนะครับเรื่อง kill เอาไว้ก่อนแล้วกัน ในวันนี้เราไม่สนแล้ว kill อะโดนเพื่อนล้านไปหมดเลยอะโอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวอย่าเพิ่งดึงอย่ามาดึงกันแบบนี้ใจคอไม่ดีนะครับมายิงกันซึ่งๆหน้าดีกว่าอย่ามาเล่นสกปรกกันแบบนี้นะจ๊ะมาบาแลกตัวที่สองเหมือนจะได้มาแบบง่ายๆเลยไหมโอ้โหสวยเพื่อน จัดไปเดี๋ยวเราคลายให้เองอุ้ยเดี๋ยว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 โดนล็อกเป้าโดนล็อกเป้า สวยบาแลกแตกแล้วจัดไปใครสวยใครสวยใครฟรีไป ยืนดีๆโอ้ยโอ้โหดึงกูไปไปปล่อยตัวนี้นะไปช็อตนี้แหละบอกเลย Jinx ระเบิดแล้ว Jinx ไหลไหลยาวๆไหลยาวๆไปโอ้โห mobility มันสูงมากเราตามแทบไม่ทันนะแต่ละตัว แต่ว่าพอได้อยู่นะ ได้ได้ assist มาเราทรมานเขามามากพอแล้วเราใช้โอกาสเขาอีกรอบหนึ่งนะครับขอกลับบ้านไปออกของก็แล้วกัน ไม่ใช่อะไรหรอก <laughs> มานานจะหมดแล้ว <laughs> แล้วคืออีกอย่างหนึ่งข้อดีของการกลับบ้านก็คือ เราจะได้มีเวลากลับมาเตรียมของด้วยยังไงล่ะ เราจะได้พร้อมมากขึ้นในการกลับไปบุกอีกครั้งหนึ่งนะครับแต่ไอหมอนี่ยังไง Jinx โอ้ยไม่โดนเวรอีวิ่งกลับมาทำไมแล้วปะโถ ทำไมไม่วิ่งต่อไปเฮ้ยโอ้โหถ้ามันวิ่งต่ออีกสักนิดมันโดนผมเลยนะตะกี้เนี้ยมายังไง Jinx ไม่รอดแล้วหยอดนี้แหม นี่แหละคือศึก end game ไอหมอนี่อุ้ยนี่ไง สวย เรานี่ไม่ค่อยจะได้มีส่วนร่วมเลยอ่ะหมายถึงส่วนร่วมในการ kill อ่ะ เออแต่ส่วนร่วมในการ assist นี่เราคืออันดับหนึ่งอันดับหนึ่งโอ้โหมาได้ kill สักที double kill ยังไงสิ โอ้โหเหลือแค่ตัวเดียวเอ้ยโอ้โหไอหมอนี่อุ้ยทำไมมันถึกจังเลยอ่ะเออตายไปซะอุ้ยเก็บ ace เลยล่ะ โอ้โห ace ในเกมนี้คืออะไรอ่ะไม่รู้อ่ะใน Valorant มันคือห้าตัว เรียบร้อย จบอย่างง่ายดาย เป็นชัยชนะที่เหนื่อยโคตร <laughs> นี่ดูว่าเป็นขวัญตาซะ สกอร์ของ Newbie แอล แอล Jungle น่ะ <laughs> ค่าได้สี่ตายสาม assist มาโคตรเยอะ assist มาสิบสามอ่ะคิดเอาแล้วกันว่าแบบสุดขนาดไหนอ่ะเป็น jungle นะ <laughs> สำหรับวันนี้นะครับขอบคุณทุกคนมากเลยนะครับที่คอยติดตามไม่ว่าผมจะเล่นเกมไหนก็คอย support กันอยู่ตลอดเลยนะครับสำหรับวันนี้ ขอบคุณมากเลยนะครับ Have a nice day see you around ครับ